3 ข้อต้องรู้ก่อนใช้สิทธิ์ Easy e-Receipt ลดหย่อนภาษีช็อปดีมีคืน 2568 รู้ไว้ก่อนนะครับ มั่นใจได้ว่าได้ลดหย่อนภาษีแน่นอนนะครับ ข้อแรกนะครับต้องรู้เรื่องของช่วงเวลา ถ้าจะต้องซื้อของนะครับ และต้องขอเอกสารเนี่ยต้องทำภายในวันที่ 16 มกราจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 เท่านั้นนะครับ ทั้งนี้เอกสารทั้งหมดใช้ยื่นภาษีของปี 2568 เท่านั้น หรือใช้ยื่นปีหน้านั่นเอง เช็คช่วงเวลาให้ดีไม่งั้นอาจเสียสิทธิ์นะครับ ซื้อก่อนก็ไม่ได้ ซื้อหลังก็ไม่ได้นะ เรื่องที่ 2 ต้องรู้เรื่องของวงเงิน วงเงินกลุ่มแรกนะครับ เป็นวงเงินกลุ่มสินค้าและบริการที่มีแวตกำกับนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะมีวงเงินอยู่ที่ 30,000 บาท สินค้าอีกประเภทหนึ่งในวงเงินอีก 20,000 บาทนะครับ คือสินค้าประเภท OTOP และวิสาหกิจชุมชนนั่นเองนะครับ แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับผม ซึ่งทั้งนี้นะครับ 2 อย่างรวมกันได้โควต้าที่ 50,000 นะครับ สามารถลดหย่อนสูงสุดนะครับได้ 17,500 บาทเลยนั่นเอง เรื่องที่ 3 อันนี้สำคัญมากอย่าพลาดเรื่องเอกสารนะครับ ซึ่งเอกสารนะครับจะเป็น Easy e-Receipt เท่านั้นนะครับ หรือ e-Tax เท่านั้น ฉะนั้นเราต้องซื้อกับร้านที่สามารถออกเอกสารเหล่านี้ได้เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าหลายร้านนะครับไม่สามารถออกเอกสารเหล่านี้ได้นะครับ ก็จะทำให้เสี่ยงเสียสิทธิ์ลดหย่อนภาษีในปี 2568 ลงไปนะครับผม ทั้งนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ร้านไวส์ช็อปของเราสามารถออก Easy e-Receipt ได้แน่นอนนะครับ พร้อมใช้ลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งสามารถเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าร้านของเราเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ Easy e-Receipt ได้จริงๆนะครับ ไปที่เว็บของสรรพากรตามนี้เลยนะครับ ใช้ชื่อบริษัทอย่างนี้นะครับก็คือ S3 Vitality Commerce จำกัดนะครับ สามารถกรอกได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมั่นใจได้เลยนะครับว่าร้านเราเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ สามารถออก Easy e-Receipt ได้จริง ๆ ครับผม ทั้งนี้นะครับช็อปสะดวกปลอดภัยได้เอกสารลดหย่อนครบถ้วนนะครับ ต้องร้าน White and Wellness ของเราเลยนะครับ ใครต้องการสั่งซื้อสินค้ากับร้านไวส์ช็อปของเรานะครับ และต้องการใช้สิทธิ์ Easy e-Receipt นะครับ สามารถสอบถามกับแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะดำเนินการทำเอกสารให้นะครับ โดยจะมีการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในการกรอกลงในเอกสารสำหรับการออก Easy e-Receipt ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ เรามีสินค้าอีกมากมายนะครับ ของร้านไวส์ช็อปนะครับ ที่สามารถออก Easy e-Receipt ได้ทุกตัวเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สอบถามได้ที่ร้านไวส์ช็อปของเราได้เลยครับ